สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับ Shopee Candy นะครับคลิปนี้จะพามาเล่นด่านที่หกร้อยยี่สิบกันนะ จัดไปไม่ต้องพูดกันเยอะเลยครับ สิบสี่บล็อกโดนัทนะครับให้มายี่สิบเอ็ด move จะรั่วจงมา
เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ เหลือเชื่อ ดีงาม ดีงาม สุดๆไปเลยอ่ะ เลิศอ่ะ เหลือเชื่อ
เหลือแค่สองบล็อกโดนัทนะครับ
สุดๆไปเลยอ่ะ
เอาใครที่สูงมองตา
ไอเทมปลาไว้ก่อน
เหลือเชื่อ ดีงาม
มาแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาปลาน้อยลงไปจัดการเขาอีกทีนึง
สุดๆไปเลยอ่ะ
เราก็จะผ่านด่านนี้แล้ว โอ้โห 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 ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เก่งจริงเลย